อันนี้จะเทศจิตหลอกจิต มันหลอกมานมนานแล้ว อธิบายให้ฟังให้เข้าใจถึงเรื่องมันหลอก จิตทำไมมันยังหลอกจิต ไม่ดูแล้วรอดสักที เขาหลงมันอยู่อย่างนี้แหละ คนที่เวียนว่ายแต่เกิดก็เพราะหลงจิตนั่นเอง ดูเรื่องมายาของจิต พระองค์ท่านเทศนาว่าจิตตานิวันนตาจิตวันนตาจิตตาว่างั้น จิตหลอกลวงจิต เหมือนกับกระลิงหลอกเจ้า ไม่ทราบว่า ใครเป็นคนหลงใครเป็นคนหลอก จิตนั่นแหละ หักหลอกจิตเอง จิตหักหลงจิตเอง แต่มันแสดงมาภายนอกด้วยอาการกายด้วยอาการ ตาหูเป็นต้น ตาเช่นมันตาเห็นรูปไม่ใช่ว่าไม่ไม่ไม่ทราบว่ารูปดีหรือรูปชั่ว มันหลอกให้ลุ่มให้หลง รูปดีมันก็หลงให้รูปชั่วมันก็หลงเสีย ดีก็ว่าดี ชั่วก็ว่าชั่ว มันไม่ปกติมันไม่เห็นตามเป็นจริง จึงเรียกว่ามันหลง รูปสารพัดสัตว์ทั้งปวงหมดทุกสิ่งทุกประการเหมือนกันหมด โดยเฉพาะรูปมนุษย์ของเรา ถ้าหากดีก็หลงมัวเมา กับรูปนั้นๆถ้าหากชั่ว ก็หลงมัวเมาเพราะความชั่ว คำว่าหลงนั้นหมายความเราไม่เห็นตามที่จริง เห็นตามเป็นจริงนั้นไม่เรียกว่าหลง แท้ที่จริงนั้น รูปเป็นสภาวะอันหนึ่งของมัน เกิดขึ้นมาแล้วก็แปรปรวน ไปตามสภาพ การของมัน ในผลที่สุดก็ดับ มันมีอะไรเหลือหรออยู่ในรูปมันนั้น ไม่ว่ารูปต้นไม้ภูเขา ไม่รูป สิ่งสารพัดวัตถุทั้งปวงหมด ที่คนแต่งขึ้นมาก็ดีที่ธรรมชาติแต่งมาโดยประการต่างๆก็ดี มันตั้งอยู่ไม่ได้นาน ย่อมแปรไปตามสภาพของมัน ในผลที่สุดก็ดับสลายไป นั่นจะเป็นของจริง คนเรามันจิตที่มันหลงนั่น มันไม่เห็นเป็นอย่างนั้น หลงตนของตนแล้วก็ยังไม่แล้วยังไปหลงคนอื่นอีกครับ มันเข้าใจว่าเป็นตนเป็นตัวเป็นผู้เป็นคน ไม่ไม่ไม่เห็นตามเป็นจริง และก็ยังเห็นว่า มันจะยืนยงคงนานต่อไป แต่ที่จริงมันก็หาแปรปรวนอยู่ตลอดเวลา แต่เห็นว่าเป็นของจริงจังเอาเสียจริงๆ นั่นแหละจึงเรียกว่าหลง ถ้าหากคนเราเห็นตามเป็นจริงแล้วมันก็ เป็นภาวนาสมาธิทันที มันไม่หลงมันเป็นสมาธิทันที เดี๋ยวนี้มันหลงมันจะมันยังค่อยเป็นสมาธิ หัดเท่าไรก็หัดเถิดหัดสมาธิภาวนา คือหัดจิตหัดใจเห็น มันก็ไม่เห็นตามที่จริง ท่านว่าของไม่เที่ยง ก็ว่าตามท่านแต่ใจไม่เห็น ท่านว่าเกิดมาต้องแก่ต้อง ชรา ต้องพยาธิ ต้องมรณะ ก็เห็นเหรอท่านพูดนั่นก็เห็นเหรอแต่ใจไม่เห็นนั่น ไม่ทราบว่าใครจะทำยังไงมันยังจะเห็นจริง หัดภาวนาสมาธิกับหัดตรงนี้แหละ ให้เห็นตามเป็นจริง หัดไปกี่ปีกี่ชาติก็หัดนะหัดให้เห็นตามจริงกันนะ ไปหาครูบาอาจารย์ที่ไหนฟังเทศน์ฟังธรรมที่ไหน ก็ให้เห็นตามจริงเท่านั้น เห็นสภาพเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปเห็นสภาพเกิดขึ้นมาดับไปมันก็หมดเรื่อง อันนี้เรียกว่าหลอกอันนึง ตามันหลอก ใจหลอกอะไรแต่มันแสดงออกทางตา มันแสดงออกทางรูป เรียกว่าใจเป็นผู้หลอก นอกจากนั้นอีก หลอกด้วย หูอีกกันนี้ หูก็หลอกมันแสดงมาทางหู ได้ยินเสียงอะไรต่างๆสารพัดทุกอย่างหลอกลวง หลอกแท้หลอกโดยแท้นะ เสียงวี่แววแวว เสียงอะไรต่างๆสารพัดทุกอย่าง เห็นเป็นผีเป็นสางไปหมด เห็นเป็นเสือ เห็นเป็นสัตว์ร้ายต่างๆ เรากลัวเรา สารพัดอย่างสิ่งต่างๆว่า มันก็หลอกไปอย่างนั้น ผีไม่เคยเห็นตนในตัวเลย แต่มันก็หลอกว่าเป็นผี เสียงอันนั้นนะ แท้ที่จริงมันไม่ใช่เสียงอะไรหรอก เสียงธรรมดานี่แหละ เช่นเสียงลมก็ดีเสียง สัตว์สารสิ่งเป็นหนูเป็นไก่เป็น เป็นหนูเป็น ตุ๊กแกก็ตามเถอะ เขามันหากินตามเรื่องตามราวของมันธรรมดาของสัตว์ มันก็ต้องหาอยู่หากินนะสิ เราไปได้ยินเราไปได้ฟังเขา เข้าใจเป็นเสียงอื่น เรากลัวผีเราก็เข้าใจเป็นผีเรากลัว คนเราเข้าใจเป็นคน เรากลัวสัตว์ร้ายอะไรต่างๆแล้วก็เข้าใจว่าเป็นเสียงอันนั้นเสีย นั่นนั่นหลอกอันหนึ่ง แต่ก็ดีอยู่ ถ้าผู้มีปัญญา ตามันหลอกลวง จิตมันหลอกแสดงว่าทางทางรูปทางตา จิตมันหลอกก็แสดงมาทางหู มันก็ดีอยู่ มันแสดงหลายเรื่องหลายอย่างนั้นอย่างนั้นนะ มันเป็นเหตุให้เกิดอุบายปัญญาเหมือนกัน ถ้ามีกลัวไม่เกิดปัญญา สิ่งทั้งหลายนั้นมันหลอกลวงเราเรารู้จักว่า มันหลอกมันให้เกิดปัญญาตรงนั้นน่ะ คันถ้ารู้เรื่องรู้เท่ามันก็เกิดปัญญาขึ้นมาทันที คือจดจ้อง ฟังได้สิ่งนั้นอยู่ เมื่อสืบสวนดูถี่ถ้วนแล้ว มันไม่ใช่เสียงที่เรากลัว แต่เราไปยึดถือสิ่งนั้นเลยกลัวในสิ่งนั้นต่างหาก อันนั้นได้เกิดอุบายได้เกิดปัญญาขึ้นในที่นั้น เมื่อเกิดอุบายปัญญาขึ้นมันก็กล้าหาญ ต่อสิ่งต่างๆ ทีหลังก็ไม่กลัว การที่ไม่กลัวนั่นน่ะ ได้อุบายปัญญาจากมันนั่นน่ะ เหตุนั้นจึงว่าสิ่งใด ที่มันหลอกลวงอยู่นั้น เรารู้เลขเหลี่ยมของมันคือความกลัวนั่นน่ะ รู้กลอุบายปัญญาของมัน นั่นเรียกว่าเกิดปัญญา ไม่ต้องไม่ต้องใช้ปัญญาอื่นไกล ใช้ปัญญานี่แหละ เมื่อรู้เท่ารู้เรื่องของมันนั้นก็สงบลงไปได้ จิตก็เป็นสมาธิทันที เราตั้งมั่นลงไปแน่วแน่ลงไป ได้แล้วทีหนึ่งแล้ว ที่หลังขั้นหากว่าเป็นอย่างนั้นอีก อาการอย่างนั้นอีก เราก็ใช้อุบายเก่านะ พอเข้าไปมันก็ชำนิชำนาญ หายจากความกลัว สิ่งหลายเกิดขึ้นมาก็ธรรมดาธรรมดาเลยแหละ เหมือนกับ มันกลัวมันกลัวแต่กลางคืน คราวนี้มันถ้ามัน ไม่กลัวมันก็เหมือนกับกลางวันนะสิ แม้เกิดขึ้นมาก็ เหมือนกับกลางวัน เสียงมันกลัวแต่กลางคืนหรอก ถ้ากลางวันนะโดยส่วนมากไม่มีอะไร รูปล่ะคะนี่ มันหลอก มาพิจารณาให้ละเอียดถี่ถ้วนลงไป จนไม่ลุ่มหลงในรูปนั้น คราวนี้เห็นรูปอะไรต่างๆมันก็อยู่คงที่ จิตก็เป็นสมาธิภาวนา อุบายภาวนาต้องเป็นอย่างนี้ ทุกๆคนจึงว่าให้พากันพิจารณาที่ให้ถี่ถ้วน อย่าให้หลง จิตหลอกลวงจิต จิตนั่นแหละเป็นผู้หลอกจิต หลอกลวงจิตแล้วก็จิตได้เป็นผู้กลัวอีกครับ ขันหากเกิดปัญญาแล้ว มันไม่กลัวแล้วค่ะ จิตก็กล้า ไม่มีใครหลอกใครแล้วค่ะนี่ ก็สบายนั่นสิ ให้จับตัวจิตให้มันได้ ถ้างั้นน่ะ จับตัวจิตไม่ได้มันก็หลอกลวงอยู่ล่ำไป จิตเป็นคนหลอก เราต้องจับจิตให้รู้จัก ให้ตัวจับจิตให้มันได้มันจึงไม่หลอก คนไหนเป็นคนหลอก จับตัวได้แล้วมันก็ไม่หลอก ถ้าหากว่าจะให้มันไม่หลอกต่อไปก็ต้องจับตัวนั้นให้มันได้สัก ตัวจิตคือผู้คิดผู้นึก ตัวนั้นต่างหาก ผู้มันหลอกกันนั่นแหละ มันคิดว่าภูตผีปีศาจมันคิดว่า เสียงสัตว์ร้ายต่างๆผู้คนต่างๆอันนั้นน่ะตัวนั้นมันหลอก ตัวผู้นั้นน่ะ ท่านเห็นตัวนั้นแล้ว จับตัวนั้นแล้วมันก็หยุด ถ้ายังไม่ทันรู้เรื่องมันก็หลอกล่ำไป ถ้าเห็นตัวมันแล้วไม่ว่าสิ่งใดทั้งหมด มันหยุดทั้งนั้นน่ะ ไม่ว่าแต่จิตนี่มันไม่ว่าแต่มันหลอกจิตนี่หลอกมันเป็นอะไรก็ตามเถอะ ถ้าจับตัวจิต ตัวผู้คิดผู้นึก ตัวนี้เนาะคิดนึก ตัวนี้มันหลอกมันลวงตัวนี้มันส่งสาย ตัวนี้น่ะมัน พาวุ่นวายเดือดร้อน ตัวนี้มันเกิดโทมนัสขัดแค้นตัวนี้มัน ไม่สบายใจเพราะตัวนี้แหละ ท่านเห็นตัวมันแล้วมันก็หยุดเลยสิ ของน้อยนิดเดียวถ้าจับตัวนั้นได้แล้ว หมดเรื่อง เราไปตามมันนะ มันยังค่อยฟุ้งซ่านมันยังค่อยวุ่นวาย มันยังค่อยหลอกลวงเรื่อยไป นั่งอยู่วันข้ามคือรุ่ง แต่ว่าไปตามมัน มันไม่ไม่ไม่ได้จับว่าตัวมันจริงๆอาการต้องมาจับอาการในของมันนั้น เราเข้าใจว่าจับจิตได้แล้ว แท้ที่จริงมาจับอาการของมันต่างหากมันไม่ใช่จับตัวมันแท้ มันจึงไม่สงบ จับจิตตัวจับจิตได้แล้วมันก็สงบเอาตัวเดียวก็พอเอาหลายตัว เป็นอาการ เอาตัวเดียวนั้นตัวนั้นน่ะตัวเดิมของมันแท้ๆ ตัวจิตนั่นแหละ ในตัวจิตภายในอยู่ สงบนิ่งพิจารณาตัวจิตอยู่ จนมีพลังเพียงพอแล้ว มันรวมลงไปเป็นใจ